โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนนะครับก่อนเข้าไปดูในเกมเนี่ยผมจะมาแนะนำรูนไอเทมพลังแฝงวิธีการใช้สกิลของตัวละครตัวนี้กันก่อนนะครับอย่างแรกเลยที่ผมจะแนะนำนะครับคือสกิลนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงอยากจะรู้นะครับว่าสกิลของตัวละครตัวนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยครับมันเป็นตัวละครที่ตีไกลแค่ไหนคือใกล้นะครับมันตีไกลได้นะครับแล้วมันก็ตีใกล้ได้นะครับเป็นตัวละครที่พิเศษมากใน Aov ยังไม่มีตัวละครแบบนี้นะครับคือเราไม่สาไม่จำเป็นต้องจะเปลี่ยนระยะการโจมตีเหมือนเซเนเทียเซเนเทียเนี่ยเราต้องกดสกิลในการเปลี่ยนระยะการโจมตีถูกไหมครับแต่ตัวละครตัวนี้เนี่ยไม่ต้องกดนะครับตีไกลก็สมมติตีไกลเนี่ยก็ตีไกลเห็นไหมเห็นปุ่มที่ผมคลิกป่ะพอตีใกล้มันก็เปลี่ยนเป็นดาบตีไกลจะเป็นหอกสลิมนะครับตีใกล้จะเป็นดาบนะครับประมาณนี้นะครับซึ่งสามารถติดคิได้นะครับตีไกลเนี่ยก็ติดคิกายภาพตีใกล้เนี่ยก็ติดคิเวทนะครับตีใกล้จะเป็น damage เวทเลยนะครับส่วนตีไกลเนี่ยจะเป็น damage กายภาพนะครับประมาณนี้มาดูในส่วนของสกิลหนึ่งกันบ้างนะครับสกิลหนึ่งเนี่ยคือการปาหอกไปนะครับทำให้อีกฝ่ายเนี่ยติดสัญลักษณ์บนหัวซึ่งสัญลักษณ์เนี่ยเราใช้อารมณ์เดียวกันกับวอลคาร์ดนะครับคือไม่ว่าศัตรูจะอยู่ที่ไหนถ้าสัญลักษณ์ยังอยู่บนหัวมันนะครับเราสามารถเห็นได้ทุกที่แม้กระทั่งในพุ่มนะครับไม่สามารถแอบพุ่มได้ถ้าโดนอันนี้ก็คือเราจะเห็นในพุ่มนะครับแล้วเวลาใช้สกิลหนึ่งเนี่ยเราสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับอย่างที่เห็นนะครับใช้สกิลหนึ่งเคลื่อนที่อโต้ได้เท่มากๆนะครับสกิลหนึ่ง cooldown แค่ห้าวิเท่านั้นด้วยนะครับเราสามารถใช้เคลื่อนที่ไปทางไหนก็ได้นะครับอารมณ์คล้ายๆกับมวยนะครับหรือว่าลาดหรือว่าแลดตามที่คนเรียกนะครับแต่ว่าที่มันแตกต่างกับมวยคือมวยเนี่ยเวลาโยกเนี่ยไม่สามารถโยกข้ามขื่อได้แต่ตัวนี้ครับสามารถโยกข้ามขื่อได้คือไม่จำเป็นต้องใช้สกิลให้กลับหลังนะใช้สกิลไปหน้าก็โยกได้นะครับโยกไปหน้าโยกไปหลังโยกได้หมดเลยนะครับใช้สกิลไปทางไหนโยกได้ทุกที่นะครับอยู่ที่ว่าเราอยากโยกไปไหนนะครับมาดูในส่วนของสกิลสองกันบ้างนะครับสกิลสองเนี่ย combo สกิลหนึ่งแต่ผมจะอธิบายสกิลสอง pure ๆก่อนนะครับสกิลสองเวลาเราพุ่งเข้าไปเนี่ยตีปุ๊บเห็นไหมเราเอาดาบไปฟันเขาเนี่ยจังหวะฟันเนี่ยสามารถติดคริได้นะครับเห็นไหมติดคริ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 นะครับก็แล้วแต่จังหวะว่าจะติดหรือไม่ติดแล้วแต่ดวงนะครับซึ่งสกิลสองเนี่ยเวลาเราเข้าไปตีปุ๊บนะครับเราสามารถที่จะเพิ่มความเร็วในการโจมตีของเราได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าอัพเต็มนะครับในเวลแรกเนี่ยก็จะตีเร็วเพิ่มขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วจังหวะที่เราใช้สกิลสองเข้าไปนอกจากจะตีเร็วแล้วนะครับเรายังได้เลือดเด้งมาประมาณสามจังหวะเป็นจังหวะช้าๆนะฮะนี่ฮะเลือดเด้งนะครับเห็นไหมเด้ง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 นะครับนี่ฮะหนึ่ง สอง สามนะครับเด้งเป็นจังหวะช้าๆนะสามรอบนะครับซึ่งมันก็จะพุ่งเข้าไปแล้วฟันนี่ครับ แปะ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 นะครับประมาณนี้นะครับ combo ล่ะนะครับ combo ล่ะ combo ก็คือปาสกิลหนึ่งก่อนครับสกิลหนึ่งเวลาติดสัญลักษณ์ตรงนี้บนหัวนะครับแล้วเรากดสกิลสองเข้าไปปั๊บนี่ฮะเราสามารถใช้สกิลสองได้อีกทีเฮ้ยคนดูบอกอีกทีก็บ้าแล้วพี่เปิด cooldown ฟรีอยู่เอาใหม่ฮะเอาใหม่สกิลสองมี cooldown เจ็ดวินะครับตอนนี้สกิลสอง cooldown เจ็ดวินะครับส่วนสกิลหนึ่งครับสกิลหนึ่ง cooldown ห้าวิถ้าจำไม่ผิดนะอ่ะปาสกิลหนึ่งไปนะครับแล้วเรากดสกิลสองปุ๊บเห็นไหมเราสามารถกดสกิลสองได้อีกทีนะครับ stack สกิลหนึ่งถ้าอยู่บนหัวเขาเนี่ยแล้วเรากดสกิลสองนะครับมันจะใช้สกิลสองได้อีกหนึ่งทีทันทีนะครับคล้ายๆกับ stack ของซิลแต่อันนี้ต้องใช้สกิลสองในการโจมตีนั่นเองนะครับซึ่ง stack อันนี้ไม่สามารถใช้กับ creep ป่าหน้าโง่ได้นะฮะนี่ฮะไม่สามารถใช้กับ creep ป่าได้นะครับไม่งั้นมันจะฟาร์มเร็วเกินไปนะครับอ่ะต่อมาครับอธิบายง่ายๆตามนี้เลยนะครับสกิลหนึ่งนะครับกระโดดไปสกิลสองฟันสกิลสองฟันประมาณนี้ในส่วนของ ulti ครับ ulti เนี่ยเวลากดเนี่ยเราจะเป็นร่างซุปเปอร์ไซย่านะฮะเราจะแบบดูหล่อเท่ขึ้นแล้วก็มีเกราะเขาเรียกว่ามีเกราะเด้งขึ้นมาด้วยตามจำนวนเลือดที่เราลดนะครับคล้ายๆกับอาต้าแต่ว่าเกราะเนี่ยจะสามารถป้องกันให้ตัวเราได้เลยนะครับแล้วเวลาเราเปิด ulti นะครับฟังดีๆนะครับหรือว่าย้อนไปฟังก็ได้นะครับเวลาเราเปิด ulti นะครับตัวละครของเราเนี่ยจะกัน ซี ซี แค่ช่วงที่เราเปิด ulti เท่านั้นนะครับกัน ซี ซี ช่วงที่เราเปิด ulti มาสมมุติว่ากดเปิดมาปุ๊บเขา stun ปุ๊บเราจะไม่โดนแต่เรากดเปิดปุ๊บแล้วเขาเห็น ulti ไปแล้วกูตันต่ออันนั้นจะโดนเผื่อคนไม่เข้าใจเดี๋ยวทำให้ดูอ่ะเปิด เอ ไอ ปุ๊บไอ้กดสกิลหลบเอาใหม่อันนี้ไม่แม่นอันนี้ไม่แม่นเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อันนี้ไม่ได้นะอ่ะรอเขาไถมาฮะกดสกิลปุ๊บนี่ไม่โดน stun นะครับอันนี้ไม่โดน stun นะครับอย่างที่เห็นนะครับแต่หลังจากนั้นครับผมจะเปิดให้ดูอ่ะเทนใช้ stun ใส่เราไม่โดนใช่ไหมแต่ถ้าเราเปิด ulti หน้าโง่ของเราแล้วให้เทนวิ่งมาไถติด stun เต็มๆนะครับเข้าใจความหมายหรือยังครับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจความหมายนะครับว่าเวลาเราเปิด ulti เนี่ยเราต้องเปิดในจังหวะที่ถูกต้องที่แบบเขา stun มาพอดีปุ๊บเราเราเปิด ulti เราจะไม่โดน stun นะครับแต่ถ้าเราเปิด ulti โง่ๆอยู่แล้วแล้วเขาวิ่งเข้ามา stun เนี่ยเราจะโดน stun นะครับในส่วนของ ulti ต่อไปนะครับเวลาเปิด ulti เนี่ยเราก็จะยิงไกลในร่างโคตรเท่ของเรานะครับแล้วดาบเราก็จะเป็นดาบโคตรเท่นะครับก็เรียกได้ว่า ulti เนี่ยก็จะเสริมพลังให้ตัวละครของเราเนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับตีแรงมากขึ้นตีโหดมากขึ้นนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือ ulti ของเราเนี่ยสกิลสองเห็นไหมระยะเวลาสกิลสองเขาเรียกว่าวงสกิลสองมันจะอยู่ตรงนี้นะครับวงสกิลสองมันจะอยู่ตรงนี้นะครับแต่ครับแต่ถ้าเราเปิด ulti นะครับเราจะกลายร่างเป็น God Super Saiyan สุดเท่นะฮะเวลาเราเปิด ulti เนี่ยสกิลสองแม่งโคตรไกลครับไกลแค่ไหนคือใกล้ครับแล้วมันไกลกว่าระยะปกติที่มันควรจะเป็นด้วยนะครับอย่างที่เห็นนะครับ ระยะเนี่ยประมาณเนี้ยผมกดติดนะครับซึ่งเอาจริงระยะมันประมาณนี้นะครับระยะประมาณนี้เลยแบบทั้งหน้าจอเอาง่ายๆนะคือกระโดดกระโดดหาใครก็ติดนะครับ combo นะครับ combo wombo แบบง่ายๆนะครับผมจะทำ ก่อนจบการแนะนำสกิลนะครับคือการปาสกิลหนึ่งไปก่อนครับแล้วแปลงร่างร่างอัตนิยมครับฟันฟันฟันพอก็จะหนีปุ๊บกดสกิลต่อนะครับเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาเราเปิด ulti นะครับเราจะไม่สามารถใช้สกิลหนึ่งได้ไม่งั้นมันอาจจะโกงไปนะครับเพราะเท่าที่อยู่เนี่ยสกิลหนึ่งแม่งก็ไกลมากแล้วนะครับถ้าเราสามารถใช้สกิลหนึ่งนะครับพร้อมกับร่าง ulti ได้เนี่ยผมว่าแม่ง ulti เป็นดีแลกเลยครับพุ่งตรงไปตู้มนะครับแตกประมาณนั้นนะครับเขาก็เลยทำให้ใช้สกิลหนึ่งตอน ulti ไม่ได้ นะครับไม่งั้นมันจะโกงไปนะครับผมว่าไม่งั้นมันจะโกงไปเนี่ยนะครับหรือว่าจะกดไปร่างนี้แล้วฟันก่อนแล้วแปลงร่างแล้วแบบค่อยฟันก็ได้นะครับก็ อย่าลืมนะครับสกิลสองทำให้เราโจมตีเร็วขึ้นนะครับแล้วเวลาอัพสกิลหนึ่งไปเนี่ยนะครับเดี๋ยวไปดูข้างหน้าดีกว่านะครับประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้สกิลนะครับเดี๋ยวข้างหน้าผมจะไปอธิบายเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการใช้สกิลนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปให้ทุกคนดูนะครับว่ารูนไอเทมพลังแฝงเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับไปลุยกันเลยฮะ มาดูในส่วนของสกิลง่ายๆกันก่อนนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเหมาะกับการอัพอะไรนำนะครับ เปิดหน้ามันขึ้นมาครับหล่อเท่อะชึบนี่โอ้เบิกเนตรที่สามฮะ โคตรเท่นะครับอ่ะมาดูในส่วนของสกิลหนึ่งกันก่อนนะครับหลายคนคงแบบไม่เข้าใจว่าเฮ้ยมันคืออะไรนะเปิดดูง่ายๆนะครับถ้าดูตามตรรกะง่ายๆของเรานะครับสกิลหนึ่งนะครับอัพเวลหนึ่งจะบวก damage ร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยสี่สิบ ร้อยหกสิบ ร้อยแปดสิบ สองร้อยคืออัพไปทำไมแม่งเบาขนาดนี้ อัพไปทำไมครับ คือไม่ต้องอัพหรอกปล่อยมันไปนะครับสกิลหนึ่งมาดูที่สกิลสองครับโอ้โหขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับอันแรกเนี่ยนะครับอันแรกเนี่ยคือการลด cooldown นะครับยิ่งอัพยิ่งลด cooldown นะครับยิ่งอัพยิ่งลด cooldown เห็นไหมจากสิบวินะครับจากสิบวิอ่ะหัวผมบังจากสิบวิแล้วตรงนี้ครับก็คือเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับเพิ่มความเร็วในการโจมตีห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยนะฮะถ้าอัพเต็มก็ตีเร็วหนึ่งร้อยเลยนะครับแล้วก็ข้างล่างคือหุยฟู่เชิงหมิงนะครับก็คือฟื้นฟูเลือดนะครับฟื้นฟูเลือดหนึ่งร้อยนะฮะก็ฟื้นมาสาม สามแม่นะครับแม่แม่แม่นะครับอย่างที่เห็นประมาณนี้เพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรทำคืออัพสกิลสองนำนะครับในตอนแรกนะอ่ะต่อมาครับต่อมาเราจะมาดูในส่วนของ พลังแฝงนะครับพลังแฝงกันบ้างส่วนตัวผมใช้เป็นพลังแฝงอันนี้นะครับผมใช้เป็นพลังแฝงอันนี้นะครับจะไอตรงนี้จะเป็นขวานนะครับแล้วก็เป็นตีติดครินะครับติดคริแล้วก็เพิ่มพลังเวทด้วยนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะ work หรือเปล่านะครับหรือว่าเราอาจจะเปลี่ยนเป็นเจาะเกราะก็ได้นะครับถ้าอยากได้เจาะเกราะนะเพราะแต่ว่าผมใช้ของคีเยอะผมก็เลยใส่เป็นคีนะครับใส่สองชิ้นคีสองชิ้นขึ้นไปเนี่ยใช้เป็น blessing อันนี้ก็ได้นะครับ ในส่วนของสกิลก็ประมาณนี้เลยถ้าใครแบบอยากได้พุ่งไปโจมตีครั้งแรกแรงก็เป็น Raging Inferno แต่ผมไม่แนะนำผมแนะนำเป็น Shadow Blade ดีกว่านะครับมันจะดูรุนแรงกว่านั่นเองนะครับใช้สกิลหนึ่งเด้งดึงดังเสร็จปุ๊บนะครับกดสกิลสองพุ่งไปฟันหนึ่งทีพุ่งไปฟันหนึ่งทีนะครับมันจะได้ Shadow Blade ครบสาม stack ทันทีเลยนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยเขา buff มานะครับในส่วนของ อ่ามันชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วช่างแม่งนะครับแต่ว่ามันเพิ่มมาจากการ ซี ซี สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ Daily Call เขา nerf นะครับผมก็เลยไม่ใช้ Daily Call นะแล้วก็อันนี้ผมใช้เป็นในส่วนของ Desperate Duel นะครับในการโจมตีนะจะได้ stack วิ่งเร็วขึ้นแล้วพอตีครบเนี่ยจะได้ลดเขาเรียกว่าเจาะเกราะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลือดเด้งขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมไม่รู้ว่าจะถึงไม่ถึงนะแต่ว่าผมชอบอันนี้นะครับถ้าปกติก็อาจจะใช้อันนี้ก็ได้ครับสื่อหวางอะไรเนี่ยสื่อหมางอะไรเนี่ยนะครับใช้ไปนะครับ Curse of Death เออจะอ่านชื่อจีนทำไมวะเนี่ยประมาณนี้นะครับสำหรับ พลังแฝงนะครับแล้วก็สกิลมาดูในส่วนของ rune กันบ้างนะครับ rune ผมว่าจะใช้ rune ง่ายๆนะครับผมจะใช้เป็น Blade Spirit Dragon Claw นะครับ Blade Spirit Dragon Claw เนี่ยจะเห็นเซตแบบเนี้ยนะครับต่อให้ชื่อเป็นภาษาจีนเนี่ยแต่ว่าตัวเลขมันไม่หลอกเราตัวเลขก็เป็นแบบนี้เลยนะครับก็จะเป็นคีสิบหกตีเร็วสิบนะครับเคลื่อนที่สิบนะครับเจาะเกราะหกสิบสี่แล้วก็ damage เพิ่มมาอีกเก้านะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ rune ไอเทมพลังแฝงสกิลของตัวละครของตัวใหม่นะครับที่ชื่อว่าไบรโตไบรคุงนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแต่อย่าลืมนะครับคลิปแม่งยังไม่จบนะครับยังมีสอนเล่นป่าในอีกข้างในนี้อีกนะก็ไปดูกันได้นะครับก็ขอให้มีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับทุกคน อ่ะโอเคครับผมเมื่อกี้อัดเสร็จเพิ่งนึกได้ว่ายังไม่พูดถึงไอเทมนะครับต่อมาเนี่ยเรามาคุยในส่วนของไอเทมกันบ้างนะครับไอเทมเนี่ยเราจะเล่นเป็นคล้ายๆกับเอรันดอร์นะครับเพราะตัวละครตัวนี้เนี่ยสามารถตีติดได้ทั้งคิเวทแล้วก็คิกายภาพนะครับเพราะงั้นตัวนี้เนี่ยไม่ต้องออกเจาะเกาะเพราะว่าถ้าออกเจาะเกาะเนี่ยมันจะเจาะได้แค่สมมุติเราออกเจาะเกาะอันนี้ใช่ปะมันก็จะเจาะได้แค่เกาะกายภาพนะครับมันจะเจาะเกาะเวทไม่ได้เพราะงั้นก็ค่อนข้างจะน่าเสียดายนะครับเน้นแบบคริคริแล้วก็ damage ไปเลยจะดีกว่านะครับในส่วนของตัวไบค์นะแต่ถ้า late game จริงๆเนี่ยก็สามารถที่จะออกได้นะครับในส่วนของเจาะเกาะก็จะขายไอ้นี่ฮะประมาณนี้จะอารมณ์ขายสลิกสติงไปออกเป็นมุรามาสะคล้ายๆกับเอรันดอร์แล้วก็ late game ถ้าติ่มมากๆก็เป็นรองเท้ากันซีซีก็ได้นะครับหรือว่าถ้าไม่ไหวจริงๆก็ขายรองเท้ากันซีซีนะครับไปออกเป็นเกาะเกิดแล้วก็รอเกาะเกิดสลับกับเคียวสลับกับแข็งอะไรไปก็ว่าไปนะครับประมาณนี้เนาะขอให้มีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับ โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นฮีโร่ตัวใหม่อย่างไบรท์คุงกันนะครับก็สำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับได้อธิบายไปคร่าวๆแล้วนะครับสำหรับสกิลพวกนู้นพวกนี้นะครับเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการฟาร์มกันบ้างว่าตัวเนี้ยมันฟาร์มยังไงนะครับอย่างแรกเลยครับเราจะอัพสกิลสองนำนะครับเพราะสกิลสองเราเนี่ยยิ่งอัพเลเวลสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย cooldown มันจะลดนะครับแล้วก็เพิ่มสถานะช่วยตีเร็วนะครับช่วยดูดเลือดอะไรเงี้ยมันจะเพิ่มเยอะนะครับส่วนสกิลหนึ่งเนี่ยจะไม่ช่วยอะไรนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ดูตรงหน้า trick หรือผมอธิบายสกิลผมอธิบายอีกรอบนึงให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับสกิลสองเนี่ยคือการพุ่งเข้าไปหาศัตรูนะครับเวลาพุ่งเข้าไปเนี่ยเราจะตีเร็วขึ้นด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในจังหวะเลเวลแรกนะครับยิ่งเราอัพขึ้นเรื่อยๆเนี่ยถ้าอัพจนสกิลสองเต็มนะเราจะตีเร็วขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็นอกจากตีเร็วเนี่ยตอนพุ่งเข้าไปหาศัตรูเนี่ยนะครับเราจะได้ดูดเลือดด้วยเห็นไหมจะดูดเลือดเด้งขึ้นมาสามทีตึ๊กตึ๊กตึ๊กนะครับก็เรียกว่าดูดเลือดค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับส่วนสกิลหนึ่งนะครับคือการ ปาสกิลไปข้างหน้าแล้วเราสามารถเคลื่อนเคลื่อนที่โยกย้ายใส่สะโพกโยกย้ายได้ตามที่เราต้องการจะเคลื่อนที่นะครับถ้าปาสกิลหนึ่งโดนศัตรูนะครับมันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นบนหัวแล้วเราสามารถใช้สกิลสองฟันศัตรูได้สองครั้งนะครับ อย่างที่เห็นเมื่อกี้ผมใช้สกิลหนึ่งไปโดนหัวศัตรูขึ้นสัญลักษณ์ใช่ไหมเราก็ใช้สกิลสองไปฟันปุ๊บแล้วสกิลสองมันจะรี cooldown ทันทีเลยแล้วก็ฟันได้อีกปุ๊บหนึ่งนะครับแล้วถ้าเราปาสกิลหนึ่งโดนหลายตัวนะครับมันก็จะสามารถกระโดดเกาะได้หลายตัวถ้าเขามายืนห้าตัวเนี่ยแล้วก็กระโดดเกาะตีตัวนึงแล้วก็กดสกิลสองโดดไปหาอีกตัวโดดไปหาอีกตัวมันก็ทำได้นะเคยทำอยู่นะครับ อ่ะต่อมานะครับต่อมาในส่วนของสกิล ulti นะครับเรารู้แล้วว่า combo เนี่ยใช้ยังไงนะครับก็คือเปิดสกิลหนึ่งนะครับแล้วกดสกิลสองสกิลสองนะครับแล้วตี combo ประมาณนี้ในส่วนของ ulti ตัวละครของไบรท์นะครับไบรท์เนี่ยเป็นตัวละครที่ ulti กลายร่างนั้นแปลกดีเหมือนกันนะครับคือ ulti มันอ่ะมันจะแปลงร่างเป็นร่างแฝงของมันอ่ะนะครับแล้วจะทำให้การโจมตีเนี่ยแรงขึ้นมากๆนะครับแล้วก็ทำให้ดูดซับ damage ที่เข้าหาตัวเราได้ด้วยทำให้ถึกขึ้นนะครับตายยากขึ้นแล้วก็เวลาเปิด ulti เนี่ย นะครับจังหวะที่เราเปิด ulti นะครับถ้ามีคนจ่ายสกิล stun หรือว่าอะไรมาเนี่ยตัวเราสามารถจะหลบนะครับจะหลบออกมาได้นะครับก็จะเรียกได้ว่าไม่โดน stun ไม่โดน ซี ซี นั่นเองนะครับแล้วก็เราจะไม่สามารถใช้สกิลหนึ่งได้ตอนที่เราอยู่ล่าง ulti นะครับเพราะงั้นการ combo ของไบรท์นะครับถ้าจะ combo ให้ได้ damage แรงที่สุดแล้วก็ไล่ฆ่าได้ดีที่สุดนะครับเราจะเริ่มจากการปาสกิลหนึ่งไปก่อนนะครับปาสกิลหนึ่งไปก่อนแล้วค่อยกระโดด ค่อยใช้ ulti แล้วก็กระโดดแล้วก็ตีตีตีแล้วก็กระโดดต่ออีกทีหนึ่งจะประมาณนี้นะครับนี่ฮะ ulti อีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาเราใช้สกิลสองเนี่ยปกติมันจะอยู่ใกล้ใช่ไหมนะครับปกติระยะสกิลสองมันจะอยู่ค่อนข้างจะใกล้นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นแต่ถ้าไบรท์กดสกิล ulti ปุ๊บแล้วกดสกิลสองระยะแม่งจะกว้างมากนะครับจะกว้างแบบกว้างพอๆกับสกิลหนึ่งที่เราเห็นเลยนะครับคือเป็นตัวละครที่เล่นได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตีใกล้เป็นไกลนะฮะโจมตีไกลก็อย่างที่เห็นนะครับจะเป็นคริกายภาพนะครับส่วนการโจมตีใกล้ของไบรท์เนี่ยจะเป็นคริเวทนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยมันแยกกันนะครับตีไกลกายภาพตีใกล้เวทนะครับก็อยู่ที่ว่าเราชอบเป็นสายไหนนะครับใครชอบตีไกลก็แบบยืนไกลๆแล้วตีไปนะครับส่วนใครชอบตีใกล้ๆก็เข้าไปตีใกล้ๆครับจะได้ติดคริเวทนะครับอันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องกดสกิลอะไรนะคือมันเปลี่ยนตามจังหวะที่เรายืนเองเลยนะครับแล้วก็สกิลหนึ่งอีกอย่างหนึ่งนะครับเผื่อใครลืมแล้วนะเวลาเราใช้สกิลหนึ่งโดนอีกฝ่ายเนี่ยนะครับ เราจะสามารถเห็นเขาได้ทุกที่จนกว่าสัญลักษณ์สกิลหนึ่งจะหมดนะครับคล้ายๆกับ ulti วอลขาดถ้าใครนึกไม่ออกนะครับนี่ฮะตัวเราเวลาแปลงร่างก็ยืนฟาดยืนตียืนฟาดยืนตีนะครับ แล้วก็จริงๆเวลาไบรท์เปิด ulti อ่ะพยายามไม่เข้าไปสู้ได้ก็ดีนะเพราะว่าตัวมันเก่งมากนะครับเก่งจริงๆถ้ามันเปิด ulti อ่ะ เราจะสังเกตเห็นนะว่ารู้สึกว่า creep มันถึกไหม ทุกคนรู้สึกว่า creep มันถึกไหมปกติเนี่ยถ้าตัวที่มีความเร็วในการโจมตีระดับนี้นะครับแล้วก็โจมตีติดคริตีเร็วตีรัวเนี่ย creep ป่ามันควรจะตายง่ายๆนะครับแต่ว่าตานี้กลายเป็นว่า creep ป่ามันดูถึกจุงกระเบยนะครับ ดูดู buff ฟ้าดู buff ฟ้าตัวผมไม่ได้ตีเบานะอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับที่ผมไปตีใส่ฮีโร่อีกฝ่ายผมตีแรงนะ <laughs> นะครับผมตีแรงนะผมไม่ได้ตีเบาๆนะนะครับ แต่ว่ากลายเป็นว่าตี creep เบาลงไม่แน่ใจว่าไป nerf ไอเทมป่าหรือเปล่าหรือว่า buff ให้ creep ป่ามันถึกขึ้นนะครับเนี่ยเปิด ulti ปุ๊บกดสกิลสองเห็นไหมว่ามันพุ่งไกลมากนะครับแบบพุ่งพุ่งแบบหิวเลือดแหละนะครับแต่ว่าเสียดายที่กดสกิลหนึ่งไม่ได้นะครับ ถ้ากดสกิลหนึ่งได้นี่อาจจะเป็นแบบ <laughs> สกิลหนึ่งคล้ายๆ ulti ดีหลักเลยมั้งนะครับเพราะว่าร่างแสงมันดูเวอร์มากนะครับ ใช้สกิลหนึ่งโดนปุ๊บกดสกิลสองแล้วกดสกิลสองนะครับ
抱歉了。
ก็เป็นการไล่ล่านะครับ นักล่าแห่งแสงถ้าจำไม่ผิดที่โผล่ออกมาในอนิเมะของอนิเมะของตัว ลาวิวเอ้ยออกมาในอนิเมะของซาต้าถ้าทุกคนจำได้นะนะครับ เวลาเปิดเวลาเปิดสกิลหนึ่งโดนเราเนี่ยมันก็จะ warp มันก็จะเห็นเราทุกที่นะ อ่าเห็นไหมเห็นอะไรไหมครับเมื่อกี้แอสเซนกาใช้ ulti นะครับอยากจะรีวิวแอสเซนกาเหมือนกันแอสเซนกาใช้ ulti แล้วมันผลักนะครับมันผลักผลไม้มันผลักไอตัวที่โดนมือฝ่ามือยูไลของมันเนี่ยนะครับไอตัวที่โดนฝ่ามือของมันเนี่ย ลอยตามฝ่ามือไปด้วยนะครับอันนี้คือการปรับ patch ใหม่ของแอสเซนกานะครับซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าจะเล่นได้หรือไม่ได้นะครับอันนี้ก็ต้องลองดูกันนะ
已经离去，
สกิลสองมันใช้ดูดเลือดได้ค่อนข้างจะดีนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะ ผมอาจจะดูไม่ไม่ช่ำเท่าเล่นใน iPhone นะเพราะว่าแบบอันนี้ก็แบบจับปุ๊บก็เอาคลิปมาลงเลยนะครับแบบซื้อมือถือใหม่มาเพื่อทำคลิปเลยคิดดูเพื่อลูกเพจทุกคนเลยนะเห็นขอกันมาเยอะนะครับก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะนี่ใช้สกิลสองโดนปุ๊บสับสกิลสองเนี่ย
尽管旅途有些凶险，但也遇到许多有趣的人。
สกิลหนึ่งสกิลสองสกิลสองประมาณนี้แหละนะครับสำหรับตัวละครของเรานะ ผมชอบนะร่างร่างอันเนี้ยมันดูเป็นแบบ คนที่โดนแตะต้องไม่ค่อยได้ดินะมันดูเป็นแสงดิดูเท่ดิเนี่ยกดสกิลสองสกิลหนึ่งโดนแล้วปาดสกิลสองสกิลสองได้เลยนะครับแบบเด้งเลือดรัวๆเลยนะครับเด้งเลือดตีเร็วเด้งเลือดตีเร็วนะครับ เป็นตัวละครที่ผมบอกว่าผมคิดว่า โอ พี มากๆเป็นตัวที่แบบ คือถ้าตัวนี้เข้ามาผมให้อยู่ใน rank S ได้เลยนะครับ <laughs> คือหลายคนแบบ ชอบบอกว่าผมอะไม่อวยฮีโร่ใหม่นะครับชอบบอกว่าผมไม่อวยฮีโร่ใหม่ที่แบบจะเข้ามาก็แบบฮีโร่ใหม่ที่เข้ามาแต่ละตัวบางตัวมันไม่โหดไงแต่ตัวเนี้ยนะครับเป็น rank S ได้เลยนะครับเอ่อความเร็วในการโจมตีนะครับมีสกิลวิบวับนะครับแล้วก็ ulti ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับผมมองว่าตัวเนี้ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่อารมณ์คล้ายๆเซเนสเทียนะ แต่ว่าเล่นง่ายกว่านะครับเพราะตัวละครมันมีสกิล warp วิบวับนะครับมีสกิลหลบมีสกิลเข้าสองสกิลนะครับ ulti เนี่ยยังสามารถหลบสกิลได้อีกนะครับแล้วก็ทำ damage ได้นะครับมีอึดขึ้นมาด้วยนะครับพลังแฝงใช้เป็น Desperate Duel จริงๆก็ถ้าอยากลองสายอื่นก็ได้นะแต่ผมชอบ Desperate อะนะครับเวลายิ่งตีเนี่ยมันยิ่งเคลื่อนที่เร็วนะครับเคลื่อนที่เร็วขึ้นแล้วก็มีดูดเลือดมีอะไรเงี้ยนะครับถึงว่าบางทีมันอาจจะเก็บ stack ไม่ครบก็เถอะนะครับแต่ก็เท่านี้ก็โอเคแล้วครับเท่านี้ผมก็โอเคแล้วไม่จำเป็นต้องเลือดเด้งก็ได้นะครับ ว่าตัวนี้เล่นสายคีย์ผมว่าคุ้มนะครับ มันมันคล้ายๆกับเอรันดอร์นะครับ อย่างที่คนรู้กันว่าผมมาชอบเล่นเอรันดอร์อยู่แล้วนะครับ เพจเป็นเพจเอรันดอร์อยู่แล้วเนี่ยนะครับ คือเอรันดอร์มันโจมตีเป็นคีเวทและคีกายภาพนะครับ ตามจำนวน damage กายภาพของมันถูกไหมไอตัวละครนี้ก็เหมือนกันนะครับ เพราะงั้นเนี่ยการที่เราออกเป็นเจาะเกราะเนี่ยมันก็จะดูไม่คุ้ม เพราะว่าเราออกเจาะเกราะมามันเจาะเกราะจริงแต่มันเจาะเกราะกายภาพมันไม่ได้เจาะเกราะเวทถูกไหมครับ พอมันเจาะเกราะเป็นเจาะเกราะกายภาพเนี่ยนะครับ ความความที่มันไม่เจาะเกราะเวทมันก็ดูไม่คุ้ม แล้วเราอ่ะออกเป็นคีดีกว่ามันจะได้คุ้มมันจะได้แบบตีติดคีเรื่องกายภาพคีเวทนะครับมันจะดูคุ้มกว่าสำหรับผมอะนะครับ แล้วส่วนใหญ่ถ้าเล่นก็จะเห็นว่าเอรันดอร์ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยออกครินะครับยกเว้นแต่ late game ไอตัวนี้ก็คล้ายๆกันแต่ไม่ออกคริถ้ายังไม่ late game ดูมันตีตีโคตรเร็วเลยทุกคน ตีเร็วมากเวอร์นะฮะคือมีทั้งตีใกล้ตีไกลแหละตัวเนี้ยนะครับอยู่ที่เราแบบอยากเล่นเลยนะครับชอบตีมันๆดูอนิเมะบ่อยหน่อยก็ตีใกล้ไปเลยฮะเท่ดีนะฮะหยิบดาบมาฟาดนะครับ หรือว่าเป็นแฟนคลับสลิมนะฮะก็ตีไกลก็ได้ฮะตีไกลมันก็ค่อนข้างจะเฟี้ยวฟ้าวอยู่นะ ตามไปเรื่อยตัวเราตามไปเรื่อยๆฮะคือเนี่ยจริงๆมันเป็นตัวละครที่ผมมองว่า late game ก็โหดต้นเกมก็ใช้ได้นะครับกลางเกมนี่ก็โหดดูมันฟันดิถ้ามันใช้ skill สองเข้าไปปุ๊บมันได้สับเมื่อไหร่อันนี้คือแบบน่ากลัวมากนะครับจะได้สับเมื่อไหร่นี่หลอนอยู่นะตามไปเรื่อยตัวเราก็ถ้าใครชอบนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็ combo skill หนึ่งให้โดนกด skill สอง สองทีนะครับหรือว่า skill หนึ่งให้โดนเปิด ulti กด skill สองนะครับเห็นว่ามันดูอึดนะเห็นว่ามันดูอึดมากนะครับไอตัวไอตัวใหม่เนี่ยนะครับมันมีโล่ขึ้นมาเอาง่ายๆมันมีโล่ขึ้นมาแล้วมันอึดอ่ะปา skill หนึ่งโดนกดสองกดสองนะครับ damage มันจัดนะครับ damage มันจัดแล้วก็ระบบใหม่มีระบบกดไลค์ด้วยยิ่งคาเยอะยิ่งกดไลค์ผมก็ไม่แน่ใจนะดูมันฟันดิ <laughs> ฟันที่แบบสยองขวัญจัดไอฮีโร่ตัวใหม่นี่ผมก็ทำรีวิวไปแล้วเนาะมันตอนแรกมันชื่อน็อตตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นโรเลียนนะครับก็เป็นตัวร้ายนะเป็นตัวร้ายในเรื่องอีกตัวหนึ่งแหละเนี่ยดูตัวเราฮะพุ่งเข้าไปน่าเกลียดตัวมันน่าเกลียดจริงๆนะทุกคนตัวมันแบบพอกด ulti ปุ๊บ skill สองแม่งแบบโคตรไกลนะครับไกลจะจัดแต่ข้อเสียผมก็คงบอกได้ว่าข้อเสียของมันอ่ะคือตัวละครของมันไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวตัวละครของมันไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้สองจังหวะก็คือเคลื่อนที่ได้จังหวะเดียวคือเวลาเรากด skill หนึ่งนะครับ skill สองเนี่ยต้องเข้าหาศัตรูเท่านั้นนะครับถ้าเคลื่อนที่ได้สองจังหวะแบบอารมณ์แบบ skill แบบนาคอสเซฟิสอะไรพวกเนี้ยมันจะดูโหดมากนะครับแบบเคลื่อนที่ได้โกงจัดแต่เท่านี้ก็โกงแล้วแหละ <laughs> นะครับเท่านี้ก็โกงแล้วแหละ skill หนึ่งเนี่ยใช้เลื่อนทิศทางได้เลยนะครับจะโยกไปทางไหนก็ได้คล้ายๆกับคล้ายๆกับเวลามวยต่อยแล้วโยกแต่ว่าโยกของอันเนี้ยมันสามารถโยกข้ามถือได้นะครับมันจะดูโกงกว่ามวยนะครับ แล้วก็ damage ตอน late game เนี่ยจัดจ้านชิบหายเลยนะครับจัดจ้านแบบไม่ไหวแล้ว กระโดด ulti ปุ๊บกระโดดทับใครเนี่ยตายหมดเลยฟัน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 เนี่ยไหมเห็น damage ไหมเหมือนคนบ้าเลยครับ ulti กระโดด warp ตกเนี่ยเรียบร้อยนะครับ damage แม่งสุดจัดๆเลย ประมาณนี้นะตัวนี้นะครับ ก็จังหวะต่อจากนี้ก็จะเป็นจังหวะไปไล่ล่าเขาแล้วนะฮะ ด้วยความหิวโหยฮะ สกิลสองโดนสกิลสองได้อีกรอบพอสกิลสองปุ๊บมันก็จะตีเร็วนะมันก็จะเร็ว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 ไปเรื่อยๆนะฮะ คือตัวเนี้ยถ้าคนรู้สกิลมันอะแม่งเล่นโคตรโหดเลยนะผมว่า แต่ถ้าไม่รู้ก็อาจจะเล่นไม่ค่อยเป็นแต่พอรู้ก็แม่งโหดอยู่ดีนะครับมันตัวโกงอะเอาง่ายๆตัวมันโกงครับมันตีเร็วมันตี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage มันไม่ได้เล่นๆนะ damage มันโคตรแรง แปลงร่างแปลงร่างแล้วดูมันตีดูมันดูดเลือดดูมันตีดูมันดูดเลือดคือน่าเกลียด นะครับน่าเกลียดจริงเวลากดสกิลสองมันดูดเลือดไงแล้วมันตีดูดูตีตีดูดูตีตีดูดูเนี่ยน่ากลัว เรียบร้อยฮะ จังหวะนี้จะบอกว่าเป็นจังหวะที่น่าอับอายที่สุดฮะ ผมว่าเลือดผมก็ดูเยอะนะ โดนป้อมตีตายเฉยเลยชีวิตรันทดเหลือเกินนะครับโดนป้อมตีตายเฉยเลย แต่ไม่เป็นไรก็ฟาร์มไหมฮะฟาร์มตะมุตะมิไปฮะ
Enemy double kill.
คือจริงๆจังหวะนี้เราก็จบเกมได้แล้วนะครับถ้าคนดูคนไหนนะครับดูแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยพี่มันน่าจะเป็นพลังแฝงนี้นะหรือว่าเอาพลังแฝงแบบนี้นะหรือว่าเอารูนแบบนี้นะก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะพยายามลองเอาไปเล่นดูนะครับก่อนเข้าเซิร์ฟไทยก็น่าจะมีเวลาลองอีกเยอะแหละสำหรับตัวละครตัวนี้เพราะว่า ถ้ามองเนี่ยการอัปเดตการเข้ามาของตัวละครนะครับตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายนะครับจะมีเด็กตรานะครับที่จะเข้ามาก่อนนะครับตัวแม่นมของเซเนเทียนะครับจะเป็นเด็กต้าแล้วก็จะเป็นโลเลียนนะครับหรือว่าไอตัวที่มันปล่อยลูกบอลลูกบอลมืดๆนั่นนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้ยังเป็นตัวล่าสุดแต่ในอนาคตเดี๋ยวก็อาจจะมีเรื่อยๆแหละนะครับ ตามเนื้อเรื่องตัวนี้รู้สึกว่าโดนส่งไปปราบวอลขาดกับตัวโลเลียนนะนะครับ มันชื่อโลเลียนปะวะผมก็จำชื่อไม่ได้แล้ว
尽管旅途有些凶险，
สกิลหนึ่งฮะให้แม่นๆสกิลหนึ่งให้โดนปุ๊บกดสกิลสองเลยถ้าไม่ถึงแล้วก็เปิด ulti แม่งเลยเนี่ย เปิด ulti แม่งเลยวิ่งตามกดสกิลสองครับระยะโคตรไกลปึ๊บดูดิ
永远的消失吧。
มันยังมีตัวไหนในเกม ROV ตอนนี้ที่กระโดดแม่งไกลขนาดนี้อีกครับเอาเป็นเซิร์ฟ meta นะนะครับมันมีตัวไหนที่กระโดดแม่งโคตรพ่อโคตรแม่แห่งความไกลเหมือนตัวนี้อีกคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ คือเท่าที่ผมรู้สึกอะกระโดดแบบ auto อะ ไอตัวเชื่อนี่แหละกระโดดไกลสุดแล้วนะครับคือมันกระโดดเกาะหัวแบบระยะไกลอะแม่งโคตรหลอนเลยนะครับบัตเตอร์ไฟก็ดูกระโดดใกล้
没有战争的风景
นะครับหรือว่าตัวอะไรต่างๆ
是最美。
Allain ก็ดูกระโดดใกล้อยู่นะนะครับแต่ตัวนี้แบบไกลมากนะครับ ไกลมากโดดทีแม่งหายเลย แล้วคือโดดทีแล้วมันไปตบมันไม่ได้ตบเบาๆไงครับมันตบทีดอกละ สองพัน กว่าดูมันตีดู damage มันครับ เด้ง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 เนี่ยนะครับตอนแรกผมบอกว่าตัวอะไรที่เป็นตัวเอา Dark Slayer ได้เร็วนะไฮยาเตะใช่ไหม พอๆกันเลยครับไฮยาเตะกับตัวนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวไหนเร็วกว่ากันนะครับ นี่ฮะเปิด ulti คือถ้าผมพุ่งไม่ติดขื่อนะถ้า ulti มันไม่ติดขื่อตรงนั้นนะลิงหายนะครับ กระโดดแล้วไปสับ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  ดูคิเวทคิกายภาพมัน มันเป็นตัวที่คิเวทรัวมากตั้งแต่ผมเล่นมาตัวนี้คิเวทมันโคตรรัวเลยนะครับพอๆไปรันดอร์เลยก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ไปแล้วครับบ๊าย